ใครบอกว่ายาเสพติดแก้ปัญหาให้เราได้ มันเป็นเรื่องโกหก ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น ตอนที่ฉันผิดหวังและเสียใจ ฉันแค่อยากให้ลืมความทุกข์ได้ และสิ่งที่ช่วยฉันได้คือ
ลูกไม่เข้าใจแม่มั่งหรอลูกไม่ไม่ไม่ แม่เหนื่อยแม่ทำงานเหนื่อยลูกรู้ไหมว่าแม่ทำงานเหนื่อยลูกรู้ไหมแต่แม่ส่งให้ลูกไปเรียนนี่ทำไมไม่ตั้งใจเรียนทำไม
ฉันตัดสินใจเก็บตัวเองอยู่ในห้อง โดยไม่สนใจคนรอบข้าง ลืมอนาคตตัวเอง ฉันก็กลับไปหามันอีก และเสพมันหนักกว่าเดิม จนคลุ้มคลั่ง
ใบทำอะไรนั้นใบอย่าดื้อของแม่นะ นี่
ทำร้ายได้แม้กระทั่งแม่
ไม่สงสารแม่มั่งเหรอไม่เหรอ ไม่
แต่แม่ก็ยังให้อภัยเราเสมอ หลังจากในวันนั้น ฉันก็ตัดสินใจเข้ารับการบำบัด
กลับมาเป็นคนเดิมของแม่นะคะลูกนะ
เสียงที่ฉันได้ยิน มันเตือนสติฉันว่า ยาเสพติดไม่ได้ทำร้ายแค่ฉันคนเดียว แต่มันทำร้ายคนรอบข้างฉันด้วย